กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม FreeFire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ เป็นเส้นทางระห่ำโลกนะครับ เขาก็ให้เราสะสมหีบสมบัตินะครับ เป็นหีบอันนี้นะครับ สีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วเราเอาไปแลกของรางวัลนะครับ นี่ก็จะมี skin ปืน แล้วก็ skin หมวก แล้วก็ท่าเต้น แล้วก็ skin ชุดผู้หญิงและผู้ชายนะครับ มาดูกิจกรรมที่2นะครับ เป็นแก๊งยกล้อของโนโทล่านะ กิจกรรมที่3นะครับ เป็นกิจกรรมของอิชิตันนะ ก็กินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีฝาเนาะแล้วเราก็มาแลกของรางวัลได้นะครับ กิจกรรมให้สะสมไฟนะครับนี่เห็นไหมเป็นเปลวไฟนะครับ แล้วก็มาแลกไอวอลกระทะศพนะครับ กล่องศพนะ แล้วก็เกตบอร์ดนะครับ แล้วก็มามีให้แลกพวก skin ปืนด้วยนะครับนี่นะ ก็มาบอกกิจกรรมแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปแจกโค้ดกันเลยนะครับ กดเข้ามาครับ เหมือนเดิมเนาะคงรู้กันหมดแล้วนะครับ ก็มาใส่โค้ดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะได้ไปหาโค้ดแบบนี้มาให้อีกนะครับ ก็กดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่โค้ดกันเลยครับ เรากดวางเลยนะ นี่นะครับ เป็นรหัสนี้เลยนะ แล้วก็กดใช้งานไปครับ แล้วก็ตกลงไปครับ นี่ครับ การจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ แล้วเราก็กดออกเนาะ แล้วก็ไปตรงที่แต่งตัวนะครับ แต่งตัวนะ กดมาที่แต่งตัวนะครับ แล้วก็กดมาที่กล่องนะครับ โค้ดนี้ได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับ โค้ดนี้ได้ยกเซิร์ฟนะ โอ้โห ได้มา 3 วันครับ MP40 นะ ก็กดตกลงไปครับ หรือใครจะใช้ทันทีเลยก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ